ทำบุญเสร็จจะต้องเสี่ยงโชคนะคะนี่ค่ะคุณแม่ยห็นไหรวยรวยรวยลูกเอ้ยวันนี้คุณแม่รับ12ล้านนะคะสิบแปดล้านยังน้อยไปอีกไหมได้12ล้านก่อนค่ะวันนี้เอามาได้เอาก่อนเลยสองหนึ่งสองเออมาแต่คือวันนี้กันว่าเวลาจะ กี่ใบคุณแม่สองใบบมสี่สี่ใบบอเลิศมากปันปันจิตใช่ไหมครเสร็จแล้วนะให้ได้กลับมาเนาะ สิ้สองล้านได้ด้งาขึ้นอ่างแผลวันนี้มาในลุกซินเดอเรลล่าโอ้มายอคุณแม่แม่โดดเด่นมากเลยนะคะหนูนึกว่าคุณแม่เดินพรมแดงใส่ลามาซื้อมีกว่าใส่หลาขึ้นมาไปซื้อทำไมแมวเพอร์ซีโอ้โหดูนะคะนุ่นตายแล้ว มะพร้าวเหรอคะคุณแม่มาอายะเอาไหมอายะเอาค่ะตอบแทนเลยเอามะพร้าวน้ำมะพร้าวไอศสครีมมะพร้าวลูกลูกมันแก่มากเลยเดี๋ยวรุ่นเดียวกันเอาแบบรุ่นอ่อนๆจะไุณแม่เดี๋ยวรุ่นเดียวกันน้องกินมอะไรที่มาเปิดอะไมอร่อยมาสองลูก ดีหรเอไมบเอาสามลูกอาจารย์ไม่เอาบ่อมากินน้ำมะพร้าวอร่อยกินแล้วผิวจะแบบอย่างนี้เลยพลังหน้าเอาสามลูกนะอ๋อเอาตัวนี้ใช่ไหมพม่ินสางาระเนสี่นองกเยเจาสันนี้ อเออใส่โคน่นนิดนึงนะคะ <c oughs> คุณแม่โโอ้โหนี่คุณแม่เป็นแบรนด์แอมบัสเดอร์ให้กับน้ำมะพร้าวงงาได้เลยนะคะนะ <c oughs> คะอย่าลืมนะคะมาเต่าง,งอยนะคะน้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวผ่านนมะสะด ร้านนี้นะคะก็ชื่อร้านเขาเนี่ยน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนี่แหละค่ะคุณแม่โอเคกินเสร็จล้างหน้าเลยไหมคะคุณแม่แต่คุณแม่ตอนนี้ก็คือรับไปแล้วเนาะนะคะ12ล้านคือดูแววมันออกออร่ามันพุ่ง พุ่งไปไหนคุณแม่รุ่งพุ่งสู่แม่คุณแม่ได้แล้วคาะโซนอะโอ้ยไหนดูสิคือคุณแม่ช <c oughs> ิมเลยครับคุณแม่กระซิมเบิงซิมเบิง <c oughs> เราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะอ,อ,อากาศร,ร้อนๆน,นะคะไอศ์ครีมแบบว่ายเย็นๆ เคี้ยวแบบแอปเปิลเคี้ยวแบบแอปเปิลเหรอคะอเป็นไงครับคุณแม่อร่อยชื่นใจน่ากินมาเยอะเลยบ้านี้น่าอุ๊ยแม่เลิศคุณแม่มีเบียจะต้องได้มาเต้นกินมารำแก้บนเต้นแก้บนที่นี่นะคะให้กับพญาเต่าง,งอยน่าคุณแม่ออ,อร่าทุ่แม่พุ่งมาก <c oughs> <c oughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะครับที่พญาเต่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพญาเต่างอยนะคะับดิฉันมาทานไอศกรีมปั่นบ๊อบมะพร้าวสดนะครับไอศกรีมมะพร้าวอ่อนนะคะรับในถ้วยละสามสิบห้าเองถูกไหมเราได้หยิบเอาเน <ข optimization, S 1> ี่ะขอบคุณนะคะคุณแม่